แต่ว่าแถวลอย
ดังไฟค่ะมาหาปูหาปลาเด้อจ้าเด้อมื้อนี้
บอกร้อยเอ็ดน้ำท่วม ไปหมดแล้วป๋าเลย โทรหาก็จะว่า ตามแถว ใกล้ๆแม่น้ำชีไปหมดละจ้า
ซิดเบ็ดก็มีเด้อจ้า ยาย เอาหมามาด้วย วงนี่กินหยังกันเนี่ย ให้แล้วให้แล้ว เขาก็ให้แล้ว เขาก็ให้แล้วเด้อดังไฟเลยจ้าเด้อ มาเด้อพี่น้องมากินข้าวปลาหาปลากัน อยู่แถวไหนกันล่ะอยู่แถวไหนนี่
แถวบางปะหัน
แถวไหนโอ้ย
บางปะหัน
แถวไหนคะคุณประสงค์
ก็บางปะหันนะครับ
โอ้ โอเค
แยกวรเชษฐ์ไปหน่อยนึง
ค่ะ
แล้วก็จะเป็น น้ำท่วมทั้งนั้นเลย
ค่ะแล้วนึกไงมาวันนี้คะ
ก็ได้ยินข่าวว่าปลามันเยอะ
อ๋อ
แต่มาก็ไม่ได้หรอกมาสนุก
ค่ะแล้วคิดว่าวันนี้คุณจะได้กลับไปเยอะไหมคะ
คงได้นั่นแหละไข่หอยได้เป็นสองกล่องโฟมแล้วเนี่ย
อ๋อ
สบายตอนนี้มาหาพันหอยแล้วเนี่ย
ตอนนี้คือออกพรรษาแล้วใช่ไหมคะเนี่ย
ออกพรรษา2 วันแล้ว
อ๋อออกพรรษา2 วันแล้ว
ก็คอมา
คออ่อนคออ่อน
คออ่อนคอพัก
คออ่อนกินน้ำแกงฮวย โอเค
2-3 วันก็ไปพรุ่งนี้
เอา ประมาณ
สอง
ประมาณนะว่า เอาคือบ่ปิ้งล่ะ
อุ้ยไป
ปลายังคือบ่อนคักแท้วะ
ก็ถือว่างมา แม่นเบิดแล้วเนี่ยตัวนี้
ลงจากดัง
3 4 ปาก
ใส่นอพ่อใหญ่ต้ม
ยังบ่อน
ปลา
ยังวะ
บ่
ไ
ไก่บ่เอิ้นบ่ไก่บ่
ก่
ไปยักโตล่ะน้อง ไปยักโตครับ
เอาไปแล้ว มันรถ
บ่โอ้ปวดโพดเด้อ เป็นไงจอยคิดว่าวันนี้ คุณจอยครับ โอ้ยค่ะบนยาม่วงล่ะ อย่าบัวไก่บัวทั้งหมดกันเลย
รถ
เนี่ยค่ะ คนหาปลา นักหาปลาเด้อค่ะเด้อหาปลาเก่งที่สุดๆ ปืนเนี่ยเทยผ้ามาแถวอยุธยาค่ะ อ้าวเป็นไงบ้างคะคนนี้คิดว่าคุณจะได้มากน้อยแค่ไหนคะ ว้าวมีปลากระเดิดค่ะมาปิ้งกันหา อันนี้ปลาเข็ง ปลาคอ ปลาเข็งมาใหม่ๆด้วยจ้านี่ กับปลาเข็ง
แล้วน่ะสองตัวหัน
เล่นอยู่ในถุงไง กี่แม่พวกนั้น
เดี๋ยวอีก
ลงหมดแหละ โอ้ยถ่ายเอา โอ้ยไหนต้องถ่ายไหม
ปลาคอ
ไกลครับ
แล้วก็กินข้าวน้อยไอ้เขาไปหาปลามาไอ้ก็ต้องกินวะ
ตัว
น้ำเก๊กฮวย
ครับ
เข้มแต่น้ำเก๊กฮวย
ม่วง